สวัสดีครับ วันนี้ Techtoys ก็จะมาสร้าง passive income ในทาง cryptocurrency ให้คุณนะครับ แค่คุณต้องออกกำลังกายครับ การที่เราจะขุด coin นะครับ ก็จะมีหลายแบบนะครับ of course จะมีเป็น Bitcoin miner หรือว่าจะเป็นเกมนะครับ ที่เราจะเล่นเกมไปด้วยแล้วก็สร้าง coin ก็ได้ หรือมี NFT ด้วยนะครับ ซึ่งอันเนี้ยคือจะเป็นอีกแบบหนึ่ง ซึ่งจะเป็นแบบออกกำลังกายนะครับ เป็น virtual coin นะครับ แอปพลิเคชันเนี่ยเขาจะลิงก์กับ นาฬิกาคุณ Apple Watch Fitbit ซึ่งเขาจะลิงก์ดูว่าคุณเนี่ย activity ทำอะไรมั่ง ว่ายน้ำวิ่ง เต้นก็มีถีบจักรยานอะไรแบบนี้ครับ คือเขาอาจจะเป็นตัว กำหนดว่าคุณขุดขนาดไหนก็คือคุณเสียเหงื่อขนาดไหนนะครับ อันเนี้ยผมชอบมากเลย ซึ่งนี่ครับผมได้ข้อมูลว่าคุณจะได้ 50 ดอลต่อวันนะครับ แต่นี่คือเป็น top gainer ซึ่งก็จะเป็นนักกีฬาแบบว่าเป็นนักกีฬาแท้ๆเลย อันนี้ผมไม่แน่ใจ ไม่ต้องห่วงครับ เดี๋ยวมาลองดูกันครับ โอเค เท่มากเลย โอเค เราจะอยู่ใน home screen ซึ่งเขาจะมี tutorial ตรงเนี้ยอาจจะหายากนิดนึงนะครับ ซึ่งเขาก็สอนว่า join challenge ยังไง นี่นะครับ อย่างเช่น how to join challenge quick click challenge menu ปึ๊บ choose event click join click your card check out นะครับ ก็ add address ซึ่งเขาจะมีอีเวนต์แบบ 2 แบบ แบบฟรีแล้วก็แบบเสียตังค์ ซึ่งการเสียตังค์ก็เราจะได้Virtual coin มากกว่าเดิม แต่เราต้องเสียตังค์อยู่แล้ว หรือเป็นฟรีก็ได้ แต่ว่าเราจะได้ virtual coin น้อยกว่าเดิมนะครับ คุณก็ต้องมาดูกันว่าคุณออกกำลังกายขนาดไหน แล้วก็มาคำนวณว่าคุณควรจะซื้ออีเวนต์นี้หรือเปล่านะครับ Step 2 create avatar เดี๋ยวผมสร้าง avatar ผมก่อนนะครับ อันนี้ผมชอบมากเลย การที่เรานำ crypto หรือ NFT ให้มีแบบเป็นโปรไฟล์ของตัวเองอ่ะ น่ารักมากเลย มี avatar ตัวเอง I am ผู้ใช้ customize หน้าผมกลมๆประมาณนี้ ดูกูด ผมมีหนวดไหม ไม่มี แว่นตาสร้างได้ไหม confirm gender ตุ๊บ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  อุ้ยไม่ผมเป็นแบบนี้ ทุกคน ดูผมเมื่อกี้ผมไม่เลือกผมเป็นแบบนี้นะ เมื่อกี้ผมเป็นผมทรงผมอีกอันหนึ่งอันเนี้ยน่าสนุก สำหรับคนที่ชอบเล่น The Sims นะ ชอบแน่นอน เพราะว่าเราได้สร้างตัวละครไปด้วย แล้วก็หารายได้ได้ด้วย Join Challenge Join Challenge ก็คือว่าคุณอยาก challenge ตัวเองในการวิ่ง เดิน ปั่นจักรยาน ว่ายน้ำ แล้วก็มีเป็น workout challenge เต้น เต้นให้ถึง 5,000 แคล เฮ้ยสูงนะ สูงมากเลยนะ ออกภายใน 30 วัน โอเค 20,000 แคลยังได้ หลังจากผม join challenge นะครับ ซึ่งผม join เป็น Fire Run เราจะมี challenge หลาย ๆ อันที่เราตั้งกำหนดว่าเราอยากทำ challenge นี้ หลังจากเรา complete challenge แล้วเราก็จะได้รายได้และจะได้ coin ของเขานะครับ ภายใน 24 ชั่วโมงนะครับ แล้วพอผม join challenge แล้ว ผมก็จะ connect application ผ่าน Fitbit Garmin Apple Health Huawei หรือ Strava นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแอปพลิเคชันที่คุณต้อง connect นะครับ เพราะว่ามันจะเป็นเหมือนเป็น security ว่าคุณไม่ได้หลอกเหมือนเปิด GPS ปลอมวิ่งแบบนี้แต่ที่จริงแล้วอะถ้าคิดดูดีๆนะครับ ผมรู้สึกว่าการที่เรามาหลอกว่าเรากำลังออกกำลังกายอยู่ก็เกิดขึ้นได้นะครับ แล้วก็มันไม่ยากด้วยต่างหาก ซึ่งผมอยากรู้ว่า security ของแอปพลิเคชันเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ หลังจาก connect แล้วเราก็จะส่ง resource ส่งผลให้กับทาง virtual coin นะครับ และหลังจากเราส่ง resource ให้เขานะครับ เขาก็จะส่งเหรียญมาให้เรานะครับ ซึ่งเราก็จะไปเทรดในแพลตฟอร์มอื่น ๆ ได้นะครับ คือก็จะเป็น passive income ที่ใครๆก็ทำได้นะครับ เพราะว่าคุณไม่ต้องมี external wallet ก็มี internal ก็พอ coin เนี่ยคือสามารถรับมันได้ง่ายมากนะครับ จะมีเป็นฟรีหรือเป็น paid แล้วแต่คุณที่รู้สึกว่าอันเนี้ยเราเหมาะกับด้านนี้ แล้ว activity ก็หลากหลายนะครับ ก็มีวิ่งว่ายน้ำเต้นก็มีด้วยนะครับ ซึ่งก็เป็นอีกทางหนึ่งที่จะสร้าง passive income ในแนว cryptocurrency ได้อย่างง่ายดายเลยนะครับ แต่ว่าแอปพลิเคชันเนี่ยน่าจะยังไม่มี following เยอะขนาดนั้นนะครับ คือกว่า coin เนี่ยจะดังก็ต้องรออีกไว้สักพัก แต่ว่าถ้าคุณเริ่มแต่ตอนเนี้ยได้เงินเยอะแน่นอนครับ นี่ก็จะเป็นแอปอีกแอปพลิเคชันหนึ่งที่จะสร้าง passive income ในแนว cryptocurrency ให้กับคุณนะครับ แต่อย่าลืมนะครับท่านผู้ชมว่าเรื่อง cryptocurrency กับ NFT คุณควรจะทำ research ด้วยตัวเองก่อนนะครับ เพราะว่าเขาจะมีอัตราความเสี่ยงนิดนึง แต่ถ้าเป็นแบบเนี้ย passive income แบบเนี้ยฟรีน่าจะโอเคนะครับ ลองไปโหลดดูนะครับ แล้วก็บอกเลยนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง